เกือบ เกือบ ทางของเรานะคะ ที่เราไปวันนี้นะคะ ลื่นมาก ทุลักทุเลมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่องอร่อยกับสาวใต้อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ช่องอร่อยกับสาวใต้จะพาทุกคนไปทำเมนูเมนูหนึ่งนะคะ ที่อยากจะทานนะคะวันนี้ แล้วก็เป็นเมนูที่แบบว่าพวกพี่ๆ คนอีสานเขาชอบทานกันนะคะทุกคน เป็นเมนูของคนภาคอีสานนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาวัตถุดิบกันก่อนค่ะทุกคน วัตถุดิบของเราวันนี้ก็อยู่ในไร่ในสวนนะคะ เราก็ใส่เสื้อแขนยาวรองเท้าบูทเรียบร้อยเลยค่ะทุกคน เพราะว่ายุงเยอะนะคะทุกคน ยุงกัด แล้วก็ช่วงนี้ฝนตกด้วยค่ะ เราก็เลยต้องใส่รองเท้าบูทนะคะ ตั้งแต่เจองูวันก่อนค่ะทุกคน น่ากลัวมาก งูวันก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่กล้าใส่รองเท้าแตะอีกเลยนะคะ เพราะว่ากลัวค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่าไม่ว่าจะเห็นอะไรก็จะเห็นเป็นงูหมดเลยนะคะ ก็จะใส่เป็นรองเท้าบูทนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้สิ่งแรกที่เราจะไปหานะคะ ก็จะเป็น เขาบอกว่าสำคัญมากนะคะ ในการแกงอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปตามหาวัตถุดิบของเรากันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ตามไปเลยค่ะว่าเราจะไปหาอะไรได้บ้าง ก็จะเป็นวัตถุดิบที่เราหาได้ตามท้องไร่ท้องนาตามสวนนี่แหละค่ะทุกคน ไปเลยค่ะ ไป เดี๋ยวเราให้ดูทางที่เราไปหาใบย่านางกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ ทุลักทุเลมากเลยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ อุ๊ย นี่ค่ะ ดูค่ะ ทางของเรานะคะ ที่เราไปวันนี้นะคะ นี่ อุ๊ย ฝนตกพอดีนะคะ ลื่นมาก อุ๊ย อุ๊ย นี่ มีน้องหมาด้วย ตามมาด้วย เร็ว มาแล้วค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะ ใบย่านางที่เราตามหา
ลายเลยเห็นไหม
ทุกคน
นี่ครับ
ถึงแล้วค่ะ เก็บเลย
บอกว่าแบบนี้คือนี่ใบย่านางอันนี้ แต่ส่วนต้นนี้นี่ไม่ใช่นี่
ต้นนี้ไม่ใช่นะคะทุกคน
นี่เยอะปนๆ กันนี่ นี่
ยานเจียกค่ะ
นี่ย่านางนี่ นี่เดี๋ยวแหละลูกมีลูกกันนี่ นี่ออกลูกเลย อันนี้ลูกแก่อยู่เลย เราสุกๆ เป็นสีแดง
เดี๋ยวเราจะเก็บใบย่านางกันค่ะทุกคน เอาไปปั่นเอาน้ำนะคะ กว่าจะมาถึง เหนื่อย
เสียงส่งไปนู่นตอนแรกอะ ส่งไปที่เราเดินขึ้นมาบนควน
อย่าเดิน
มาเล็กเดียวนี่นะ โล่งๆ เดี๋ยววิวดีนะ
เพราะว่าคนภาคอีสานน่าจะรู้จักดีนะ เพราะว่าเขาใช้กินบ่อย โอเค เดี๋ยวเราเก็บใบย่านางเสร็จแล้วก็ไปหาอย่างอื่นต่อนะคะทุกคน ทุกคน ถอยที่เร็ว ตัวเล็กเลย ไปเร็ว ไปสิ ไปนี่ ไป นู่น ทางนี้ก่อนเด้อ ปลูกไม้อะ รับไปเลย ได้แล้ว ได้แล้วค่ะพี่น้อง ล้างไว้ก่อน นี่เอาบันเรือ ให้คนเอาอื่นเอาให้วะ เอาไหม มาได้ให้ดีด่ะ ใช่ ต้องมีผู้ช่วยค่ะทุกคน เอาเองไม่ได้กินดีนะคะ ต้องมีผู้ช่วยแล้วเรา นี่ ได้แล้วค่ะ ว่าแล้วนี่คนแต่ทำเป็นแป๊บเดียวก็ได้กิน โอเค พอแล้วสองหน่อ นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็มาปอกหน่อไม้นะคะ ต้มทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราจะต้มน้ำทิ้งหนึ่งน้ำนะคะ เพราะไม่ให้ขมเกินไป เราไม่ชอบความขมนะคะ เพราะว่าความขมเขาจะมีสารไซยาไนด์ค่ะ ต่อไปเรามาเก็บชะอมกันค่ะทุกคน โอ้ ไม่ค่อยมียอดเลยค่ะ ยอดอ่อน พอดีวันก่อนเก็บให้น้องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เก็บเอาที่เหลือนะคะ ก็พอมีบ้างอยู่ นั่น ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บเลย นี่ ตรงนี้ยังอยู่ตอนนี้ นั่นไง ยังไม่มากแล้ว แต่ที่ยังอันนี้ นี่ค่ะ
นั่นเลยนะ มันอ่อนนะ เอามา
นี่ เอาได้ อันนี้ ยอดผักหวานสวยๆค่ะทุกคน นี่
เราก็สับเอาเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมาให้เราเก็บอีกนะคะ
ไป เดี๋ยวเราไปเด็ดกันนะคะ ต่อไปก็เป็นใบโหระพาค่ะทุกคน นี่โหระพาก็ใส่ได้นะคะ เด็ดไปเลยค่ะ นี่ เด็ดเลยค่ะ เราแกงแบบผักบ้านๆนะคะทุกคน มีอะไรก็ใส่อย่างนั้นนะคะ นี่ ใครจะใส่อะไรก็ใส่ได้นะคะ อร่อยหมดเลยค่ะ
เราได้ทุกอย่างมาพร้อมแล้วเราก็มาแกงกันค่ะทุกคน เราได้ใบย่านางมาเยอะนะคะตำเอาน้ำจนแบบว่าน้ำเขียวปีเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระทะแล้วก็ใส่กระเทียมพริกนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่ใครชอบความเผ็ดนะคะ กระเทียมหัวหอมด้วยนะคะ เราก็ต้มไปเลยค่ะ ต่อมาเราก็มาใส่หน่อไม้นะคะ เป็นหน่อไม้ที่เราต้มน้ำทิ้งแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลยค่ะ เพราะมีหน่อไม้เป็นหลักเลยนะคะ ผักอย่างอื่นเราก็ได้มาไม่เยอะนะคะ ทุกคน เราก็ใส่ให้หมดเลยค่ะ ตามที่เราต้องการนะคะ หน่อไม้นี่เราจะใส่ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ต้มแล้วก็จะได้เข้าน้ำเข้าเครื่องก่อนเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็น้ำปลาร้านี่เลยค่ะ เมนูนี้นะคะ แต่ว่าเนื่องจากเราเป็นสาวใต้นะคะ ทุกคน ก็ขออนุญาตใส่กะปิลงไปนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นกะปิกุ้งนะคะ เพราะว่าเราจะได้ตัวกุ้งด้วยนะคะ ทุกคน ความหวานจากตัวกุ้งนะคะ ใครจะใส่ก็ใส่ได้เลยนะคะ ทุกคน ใส่น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ บางคนอาจจะไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ เป็นข้าวคั่วค่ะทุกคน ข้าวคั่วที่ตำนะคะ จะทำให้น้ำเข้มข้นแล้วก็หอมมากเลยนะคะ เวลาใส่ลงไปเนี่ย ได้กลิ่นแบบว่าหอมทั้งบ้านเลยค่ะ เราก็จะต้มให้หน่อไม้สุกก่อนนะคะ ทุกคน ที่จริงเขาก็สุกอยู่แล้วนะคะ แต่เราก็จะต้มให้เขาเข้ากับน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่ผักกันค่ะ อันนี้จะเป็นผักที่เราหาได้ในวันนี้นะคะ ทุกคน เป็นผักบ้านๆหมดเลยนะคะ ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เราก็ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาชิมกันนะคะ แกงของเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ
มาค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็มาทานกันนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าค่ะ นี่หน่อไม้นะคะ มีผักด้วย น้ำเข้มเลยค่ะ แซ่บอร่อย
วันนี้แบบไม่มีข้าวนะคะ เรามาชิมกันนิดหน่อยนะคะ แซ่บมาก อร่อยนะคะทุกคน เป็นผักบ้านๆนะคะ เราไปเก็บกันมานะคะ ใส่ใบย่านางไปเก็บเองนะคะทุกคน ใส่แบบเข้มข้นไปเลย เขาบอกว่ามีประโยชน์นะคะ ก็เลยใส่ไปเลยค่ะ อร่อยมากทุกคน อร่อยมาก ลองไปทำกันดูนะคะทุกคน ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และติดตามให้กับช่องอร่อยกับสาวใต้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย